ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะนายเศรษฐาทวีสินที่จะเดินทางไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกานิวยอร์กซึ่งจะเดินทางตั้งแต่วันนี้ค่ะแล้วก็มีกำหนดกลับเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะไปพูดคุยประเด็นนี้เหมือนกันนะคะเรื่องของพลังงานเรื่องของ climate change ที่สำคัญเนี่ยอาจจะได้พบปะกับโจไบเดนแบบทวิภาคีหรือไม่ นอกจากนี้ก็ได้มีนัดแล้วนะคะคุณผู้ชมที่จะพูดคุยกับสื่อยักษ์ใหญ่ของต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างๆที่ทางคุณเศรษฐาทวีสินนะคะแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลคณะรัฐมนตรีจะดำเนินต่อไปสำหรับการบริหารจัดการประเทศไทยเนี่ยนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินก็มีวาระเดินทางไปที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ตั้งแต่วันนี้ค่ะไปจนถึงสิ้นสุดสัปดาห์นี้เลยเนี่ยนะคะ คือนอกจากจะไปพบปะผู้นำกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศและแน่นอนหนึ่งในนั้นคือโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะคะแล้วเขาจะไปพบกับนักลงทุนด้วยในระดับ ซี อี โอ ยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google Tesla ประเด็นที่จะไปพูดคุยก็คือว่าจะไปพูดคุยในการดึงดูดนะคะเม็ดเงินมาลงทุนในประเทศไทยและเป็นการส่งสัญญาณว่าตอนนี้ประเทศไทยเราพร้อมแล้วนะเรามีรัฐบาลแล้วที่มาจากประชาธิปไตยในการเลือกตั้งพร้อมเปิดประเทศหลังจากนั้นค่ะต่อเนื่องกันเลยอันนี้คือเป็นช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะที่จะไป
ครับ
ยู เอ็น แต่ว่าเดือนหน้าก็มีกำหนดการเหมือนกันคือเดือนหน้าเนี่ยแปดถึงสิบ ตุลาคมจะเดินทางไปที่ประเทศจีนคือมีวาระในการจะไปโปรโมทการท่องเที่ยวไทยหลังจากที่อนุญาตนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามายังประเทศไทยโดยไม่ต้องขอวีซ่าหรือว่านโยบายเรื่องของฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีเนี่ยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะการท่องเที่ยวในช่วง Golden Week ในช่วงชาติจีนนะคะวันชาติจีนไปจนถึงเทศกาลตรุษจีนปี หกเจ็ด ซึ่งเขาก็มีระยะเวลานานนะประมาณเป็นเดือนๆเลยค่ะแล้วก็มีการท่องเที่ยวที่มีเป้าหมายใหญ่นะคะอยู่ที่ปี หกเจ็ด ก็คือปีหน้าให้ทุบสถิติรายได้การท่องเที่ยวเนี่ยให้ทะลุ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติใน สี่สิบ ล้านคนนักท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคนนะคะ
ครับอันนี้คุณเศรษฐาจะไปโปรโมทการท่องเที่ยวของไทยที่ประเทศจีนด้วยตัวเองเลยซึ่งถ้าหากว่านายกไทยไปโปรโมทด้วยตัวเองถึงที่นี่นะก็น่าจะเรียกความสนใจจากสื่อจีนรวมทั้งทำให้ชาวจีนน่าจะอยากเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะก็คือว่ามีมาวาระไปพบกับ ยู เอ็น แล้วก็ชาติตะวันตกแต่ก็ไปพบกับเขาเรียกว่าประเทศจีนด้วยนะคะก็แน่นอนว่าทั้งสองมหาอำนาจด้วยเนี่ยนะคะทีนี้เนี่ยการที่ไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาบอกว่าจะมีโอกาสในการนำโมเดลโคกหนองนานะคะตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเสนอด้วยนะ
ครับนอกจากนี้นะครับก็ จะมีการขึ้นพูดบนเวทีของ ยู เอ็น แล้วคุณเศรษฐาก็เปิดเผยว่าจะมีโอกาสให้สื่อต่างชาติยักษ์ใหญ่นะครับของโลก เข้ามาสัมภาษณ์มากกว่า สาม สื่อ แต่ว่าจะเป็นสื่ออะไรบ้าง แล้วก็จะพูดคุยประเด็นไหน อันนี้ต้องขอดูรายละเอียดก่อน เพราะว่าบางสื่อนะครับอาจจะอยากให้พูดถึงเรื่องของพลังงานสะอาด บางสื่ออาจจะขอพูดเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
คือตรงนี้ก็ต้องขอดูว่าจะให้สัมภาษณ์กับสื่อไหน เพราะว่าไม่อยากจะพูดเรื่องเดียวกัน ซ้ำๆกับสื่อต่างชาติก็เลยจะต้องมีการขอดูรายละเอียดตรงนี้ก่อน
ค่ะ
นอกจากนี้ก็บอกว่าตารางงานที่ ยู เอ็น นะครับที่นิวยอร์กก็ค่อนข้างแน่นแล้วในช่วงบ่าย บอกว่าตอนนี้เวลาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีนัดการเจรจาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการนัดหมายกับผู้นำเยอรมนีนะคะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำที่ทางการจีนติดต่อขอซื้อก็ยังไม่ทราบยังไม่มีแผนรายงานมาจากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะทีนี้เรื่องนี้ค่ะมันก็มีการ วิเคราะห์กันเหมือนกันว่าการเดินทางไปประเทศมหาอำนาจทั้งสองประเทศอย่างที่เราบอกไปก็ทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนต่อเนื่องกันเลยเนี่ยนะคะคือพอไปที่สหรัฐเสร็จปุ๊บคือเดือนหน้าไปที่จีนเลยเนี่ยคือมันอาจจะเป็นสัญญาณทางการทูตเหมือนกันว่ารัฐบาลเศรษฐาให้ความสำคัญกับทั้งสองประเทศไม่น้อยไปกว่ากันนะ
ครับ
อาจจะเป็นการเดินเกมทางการทูตที่เขาใช้คำว่าเหยียบเรือสองแคมหรือเปล่านะในการสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศคือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองของโลกเนี่ยค่ะก็จะไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะก็เพราะฉะนั้นนับจากนี้เดี๋ยวเรารอดูก็ต้องรอให้รัฐบาลสร้างผลงานนะเรื่องหนึ่งที่คนเนี่ยคาดหวังก็คือเรื่องของปากท้องส่วนเรื่องของต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเรื่องของจุดยืนเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนในรัฐบาลก่อน
ครับ
อืม